สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ Channel M&N Ford วันนี้นัตตี้จะพามาชมนะคะ กระบะ 4 ประตูรุ่น XLT ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 92,000 บาทนะคะ เช่นเคยนะคะ เห็นหน้านัตตี้แบบนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ ที่ได้จัดให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นโปรโมชั่นฟรีชุดแต่งเต็มนะคะ แต่ว่าสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเพิ่มค่าใช้จ่ายในการเซ็ตในส่วนของตัวช่วงล่างเพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวนัตตี้พาชมรอบๆคันกันนะคะ ว่าเจ้า XLT เกียร์ออโต้สีดำคันนี้นัตตี้ได้ทำการตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ซื้อรถกับนัตตี้นะคะ ปลอดภัย 100% นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ เงินจองนะคะ และเงินดาวน์ลูกค้าโอนเข้าบัญชีบริษัทค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลและการบริการนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ไกลแค่ไหนนะคะนัตตี้ก็ยินดีดูแลและบริการลูกค้าทุกท่านค่ะ ไม่รอช้านะคะนัตตี้พาชมในส่วนของตัวชุดแต่งกัน ในส่วนของทางด้านหน้านะคะ ตัวกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor นะคะ ตัวชิ้นงานในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะทำมาเป็นสีดำด้าน ตัดด้วยกันกับฟอนต์นะคะ FORD สีแดงได้ลงตัวเรียกได้ว่าโดดเด่นเลยนะคะสำหรับคันนี้ ตกแต่งนะคะเป็นไฟ LED นะคะ เพิ่มเติมให้อีกทั้ง 3 จุดค่ะ ไฟตัวนี้ก็จะติดขณะที่ลูกค้าเวลากดปลดล็อกรถนะคะ หรือว่าเปิดไฟหน้าเปิดไฟหรี่ของตัวรถนั่นเองค่ะ ถัดมาทางด้านบนเลยนะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงติดตั้งเป็นตัวอักษรอะคริลิกคำว่า Ranger สีแดงนะคะสำหรับคันนี้รถสีดำลูกค้าก็เลยต้องการอยากจะได้สีแดงนะคะ เพื่อทำให้ ตัดกับตัวรถแล้วก็ทำให้ตัวรถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวสกู๊ปนะคะคันนี้จะเป็นสกู๊ปฟิตนะคะ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็สูงเลยทีเดียวสำหรับสกู๊ปฟิตคันนี้นะคะทำสีให้กับลูกค้าเรียกได้ว่าชิ้นงานตัวนี้ทำสีมา 3 สีเลยค่ะ สีดำด้านตัดด้วยกันกับสีดำเงา ก็คือสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัดกับตัวม้านะคะ แล้วก็ตัวขอบคลิปตรงนี้เป็นสีแดงนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวกันชน ตัวนี้กันชนหน้านัตตี้จัดเปลี่ยนให้เป็นกันชนหน้าเหล็กของ Hamer นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดง แล้วก็แผ่นตัวนี้จะเป็นตัวยางรองกันกระแทกเสียงนะคะ ลูกค้าขับลุยแค่ไหนเสียงก็จะไม่ดังไปกระแทกกับตัวกันชนแน่นอนค่ะ มาพร้อมกับนะคะ ตัวนี้จะมีเป็นในส่วนของตัวไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนเขาจะมีช่องเว้าสำหรับตัวไฟตัดหมอกที่มากับตัวรถให้กับเราด้วยนะคะ ในส่วนของตัวกันชนหน้าของ Hamer นะคะเขาจะมี QR code ให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้ทำการสแกนด้วยนะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าสำคัญเลยนะคะ เขาจะเขียนไว้เลยค่ะว่าเป็น Hamer Warranty ลูกค้าสแกนเพื่อรับประกัน Warranty ตัวชิ้นงานของเขาได้เลยค่ะ ต่อมาในส่วนของไฟหน้า ไฟหน้าคันนี้นัตตี้จัดเปลี่ยนให้เป็นไฟหน้ามัดแตงเต็มระบบเลยนะคะ จะมาพร้อมกับไฟมัดแตง3ขีดแบบนี้เลยเป็นไฟ LED Daytime Running Light นะคะ หรือไฟเลี้ยวแบบวิ่งนั่นเองค่ะ วงแหวนคันนี้เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นไฟ LED สีขาว ในส่วนของลูกแก้วลูกค้าเลือกสีได้ค่ะ อยากได้เป็นสีอะไร สีแดง สีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงินจัดได้หมดเลย หรือจะเป็นสีขาวก็ได้ค่ะ แล้วก็ติดตั้งนะคะ เพิ่มความสวยในส่วนของตัวไฟไปให้จะเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านค่ะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของด้านข้างของตัวรถกัน คันนี้เรียกได้ว่าคิ้วล้อแบบใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะคะ จะเป็นคิ้วล้อหมุดขนาด 9 นิ้วค่ะ เป็นสีดำด้านใหญ่ๆมาแบบนี้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ช่วงล่างนัตตี้จัดทำให้นะคะ ทางด้านหน้าและทางด้านท้ายนะคะ ยกสูงให้กับลูกค้า 2 นิ้วนะคะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวปีกนกเข้าไปค่ะ เพื่อให้สมรรถนะการขับขี่ของลูกค้านะคะ ยังดีเยี่ยมได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าเพิ่มค่าใช้จ่ายในส่วนของตัว ช่วงล่างได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวปีกนก หรืออยากติดตั้งในส่วนของตัวโช้คเพิ่มเติมนะคะนัตตี้เช็คราคากับทางร้านให้นะคะ ตัวนี้นัตตี้จะไม่บวกราคาแต่อย่างใดเป็นราคาที่ทางร้านขายให้กับทางเซลล์เลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของตัวแม็กยางเดิมๆในรุ่น XLT นะคะแม็กยางที่มาจากโรงงานมากับตัวรถเลยจะเป็นขอบ 17สำหรับคันนี้นะคะนัตตี้ติดตั้งให้เป็นแม็ก ขอบ 20 นะคะ จะมาเป็นสีดำเงาตัดขลิบด้วยสีแดงเลยโดดเด่นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ในส่วนของตัวแม็กนะคะออฟเซ็ตนะคะจะลบอยู่ที่ 24 นะคะสำหรับคันนี้ก็ลูกค้าเลือกได้ค่ะมี 18 24 44 นะคะ แต่นัตตี้มองว่าถ้า 18 กับ 24 มันจะกำลังพอดีกับตัว ซุ้มล้อของตัวรถนั่นเองที่เราติดตั้งเพิ่มเข้าไปอะค่ะ ในส่วนของตัวยางคันนี้จะเป็นยาง RT นะคะ ซีรีส์ยางของเขาจะอยู่ที่นะคะ 33 คูณ 12.5 R20 ยาง RT ก็อยู่กึ่งกลางระหว่างยาง AT และยาง MT นะคะ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาทางด้านข้างของตัวรถเลยนะคะ ติดตั้งให้ตัวนี้จะเป็นกาบ ข้างประตูแบบใหญ่นะคะ ตัวนี้ มันจะมีแบบเล็กแบบเล็กก็จะอยู่ขนาดประมาณครึ่งหนึ่งของตัวนี้ค่ะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นแบบใหญ่เลย ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยบางทีลูกค้าเปิดประตูรถ อาจจะมีเสามีอะไรอยู่ตรงนี้ค่ะบางทีเรามองไม่เห็นเนาะก็ช่วยในเรื่องของการกันรอยกันกระแทกให้ได้ด้วยเลยนะคะ เบ้ารองมือเปิดคันนี้จะทำให้เป็นสีดำเงาค่ะ สีเดียวกับตัวรถนั่นเอง คิ้วกันสาดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลย เป็นคิ้วกันสาดของศูนย์แท้นะคะ ลูกค้าสังเกตได้นะคะ เอามือลูบเข้าไปที่ด้านใต้ค่ะ จะเป็นโลโก้ฟอร์ดตัวนูนอยู่ อันนี้ของแท้แน่นอนรับประกันชิ้นงานอยู่ที่ 1 ปีค่ะ ทางด้านบนเลยนะคะ จะเป็นราวหลังคาสีดำด้าน ตัวนี้ติดตั้งเพื่อเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถเท่านั้นนะคะนัตตี้จะไม่ได้ยึดติดก็คือจะไม่ได้เจาะกับตัวถังของตัวรถลูกค้าไม่สามารถที่จะไปโหนนะคะ หรือว่าไปติดตั้งตัวถาดแหลกเพิ่มเติมได้ค่ะสำหรับตัวราวหลังคา สำหรับฟิล์มนะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าเป็นฟิล์มเซรามิกกาเซียรอบคันที่ 60% ค่ะ ในส่วนของตัวบันไดนะคะคันนี้จะเปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นบันไดเหล็ก ของ Limited นะคะ หรือว่าสัญลักษณ์ที่ลูกค้าเห็นจะเป็นตัว LM สีแดงนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของทางด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะ ข้อฝาถังน้ำมันให้ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนเนาะ ช่วงล่างด้านท้ายยกสูง 2 นิ้วอย่างที่นัตตี้แจ้งไปเลย สติกเกอร์นะคะ ลูกค้าเลือกมาให้ติดก็อยู่ในแค่ในช่วงของตัวส่วนทางด้านท้ายเนาะเป็นสี เทาเลยค่ะ ด้วยตัวรถที่เป็นสีดำเนาะก็ทำให้ตัวรถเราดูโดดเด่น ในส่วนของทางด้านบนนะคะ กระบะ liner ติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ เพิ่มความแกร่งเข้าไปให้อีกนะคะ ตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander แบบแขนยาวนะคะ มาพร้อมกับตัวจับตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ทางด้านบนเลยจะเป็นตัว เรียกว่าถาดวางสัมภาระนะคะ เป็นตัวถาด rack นั่นเองค่ะ ก็เป็นตัวของ Outlander เช่นเดียวกันตัวนี้ก็ช่วยนะคะ ลูกค้าสามารถ บรรทุกของเพิ่มเติมได้ในส่วนของตัวถาด rack นะคะ กระเป๋าเดินทางจักรยานหรือว่าสัมภาระอื่นๆได้เลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวทางด้าน ไฟท้ายกัน ไฟท้ายคันนี้นัตตี้จัดเปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นไฟท้าย LED รูปตัว C นะคะ โคมไฟรมดำมาให้หล่อๆเลย ในส่วนของตัวฝากระบะท้ายติดตั้งเป็นข้อฝากระบะท้ายสีดำด้านนะคะ ฟรอนต์ฟอร์ดเป็นสีแดงโดดเด่นกันเลยทีเดียวค่ะ กันชนท้ายเปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ เป็นกันชนท้ายของ Outlander เช่นเดียวกับตัว roll bar นะคะ มาพร้อมกับตัวห่วงลากจูงสีแดงนะคะ ไฟส่องสว่างของตัวป้ายทะเบียนมาให้ด้วยเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่กับกันชนเดิมอะค่ะ อันนี้จะเป็นตัวกันชนเดิมที่มากับตัวรถนะคะ ทางด้านบนนี้ เซ็นเซอร์ก็จะถอดออกจากตัวกันชนเดิมนะคะ มาติดตั้งให้กับที่ตัวกันชนแต่งสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลย ในรุ่น XLT ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรอบคัน เจ้าคันนี้ที่นัตตี้พาชมกันนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยากได้ชุดแต่งเป็นแบบไหน กันชนหน้า Hamer ชุดเหล็กรอบคัน หน้า F150 Spider หรือจะเป็นในส่วนของตัวชุดแต่ง Wide Body นัตตี้ก็สามารถจัดให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็นัตตี้นะคะ จะขอแจ้งโปรโมชั่นตรงนี้ไปเลยนะคะ โปรโมชั่นฟรีชุดแต่งเต็มของ 2021 นะคะ เหลืออีกไม่กี่คันแล้วนะคะสำหรับในรุ่น XLT Gear Auto ตอนนี้คร่าวๆนะคะ สีที่เหลืออยู่ก็จะมีเป็นสีดำ สีขาวนะคะ สีเทาดำและสีบรอนซ์เงินนัตตี้แจ้งเลยว่าเหลืออยู่ไม่กี่คันเท่านั้นนะคะ เนื่องจากนี่ค่ะ โฉมใหม่นะคะ Next Gen 2022 มาแล้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรถ test drive จะเริ่มให้ลูกค้า test drive ได้วันที่ 25 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถที่จะเริ่มส่งมอบให้กับลูกค้าได้ เดือนหน้าเริ่มส่งมอบให้ได้แล้วค่ะนะแต่ว่าในส่วนของตัว Next Gen 2022 ชุดแต่งจะยังไม่มีให้กับลูกค้านะคะ โปรโมชั่นก็จะเป็นในส่วนของตัวดอกเบี้ยนะคะ เป็นดอกเบี้ยถูก standard ของแบงก์เลยนะคะ ประกันภัยชั้น 1 ฟิล์มอะไรพวกนี้เป็นของแถม standard นะคะ ที่นัตตี้จะจัดให้กับลูกค้า ในส่วนของตัวชุดแต่งก็ยังต้องมาในตัวโฉม 2021 เท่านั้นค่ะ รถเอาจริงๆนะตี้แจ้งเลยว่าเหลืออยู่ประมาณ 10 กว่าคัน หรือประมาณไม่เกิน 20 คันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้นะคะ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัตตี้ด้วย อีกหนึ่งช่องทางจะเป็น Page Facebook ค่ะ M&N Ford by นัตตี้อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะคะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ สวัสดีค่ะ